สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สืบเนื่องจากกรณีอื้อฉาวที่อิสเรศน้อยใจบุญ ซึ่งเป็นนักเตะจากสโมสรแบงคอก เอฟ ซี ในศึกไทยลีก สาม ซึ่งก็เป็นลีกอาชีพระดับล่างสุดของไทยนะครับ ได้มีการฟันศอกใส่สุภสรรเรื่องสุภานิมิตร นักเตะจากสโมสรมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าจากกรณีดังกล่าวนะครับ คราวนี้ได้รับความสนใจจากเพื่อนบ้านอาเซียนเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยคลิปวิดีโอเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีการถูกโพสต์ในกลุ่มต่างๆของอาเซียนนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับกรณีนี้กันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกเป็นของชาวเวียดนามนะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า เกษียณแล้วเปลี่ยนอาชีพมาเล่นมวยไทยน่าจะดีกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ซึ่งยังเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามอีกเช่นเคย โดยชาวเวียดนามท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่าลีขยะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับ เขาบอกว่า วันแชมเปี้ยนชิพควรเซ็นสัญญากับเขา เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้มาจากชาวเมียนมานะครับ เขาบอกว่า ผมติดตามไทยลีกสอง เพราะว่ามีผู้เล่นชาวเมียนมาหลายคนเล่นกับหลายสโมสร ผมรู้สึกไม่พอใจกับข่าวนี้ เพราะเขาทำให้ไทยลีกดูแย่ ไม่ใช่แค่ไทยลีกสามเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ท่านนี้เขาบอกว่า เขาคนนี้เป็นพี่น้องกับธีรทร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับ เขาบอกว่า นี่คือฟุตบอลผสมกับมวยไทย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เป็นชาวเวียดนาม เขาบอกว่า คนไทยขี้โม้ พวกเขามักพูดว่าวีลีกคือลีกกังฟู แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าใครกันแน่คือกังฟูลีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวเวียดนามนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า เขาเรียนสิ่งนี้มาจากธีรทรบุญมาทัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้มาจากชาวสปป.ลาวนะครับ เขาบอกว่า นี่คือความภาคภูมิใจแห่งอาเซียน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ยังคงเป็นความคิดเห็นของชาวลาวอีกเช่นเคย โดยท่านนี้เขาบอกว่า ถึงแม้ว่าลีกของลาวจะไม่ดี แต่ผมคิดว่านี่มันคือมวยไทย ได้โปรดแบนเขาไปตลอดชีวิต มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ความคิดเห็นนี้เป็นชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่า เสื้อน้ำเงินก็ทำไม่ถูกต้องเช่นกันเขาเตะเท้าคนที่ใส่เสื้อแดงและคนเสื้อแดงก็ไม่ควรทำเช่นนั้น เขาไม่เหมาะจะเป็นนักฟุตบอลเพราะการทำเช่นนั้นอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยจะเป็นความคิดเห็นจากชาวเวียดนามนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ผู้เล่นต้องมีคุณธรรมชายคนนี้เป็นพวกขี้คลาดไม่ต่างจากพวกอินโดพวกอินโดก็สับศอกแบบนี้เช่นเดียวกัน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้กล่าวพาดพิงถึงธีราทรบุญมาทันนะครับโดยเขาบอกว่า เขาคนนี้คือพี่ชายของธีราทรบุญมาทัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามอีกเช่นเคยนะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า วีลีกเท่ากับไทยลีกสามซึ่งเป็นลีกกึ่งอาชีพ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยราชาแห่งศอก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับยังคงเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามอีกเช่นเคยท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าชายคนนี้มาทำอะไรแบบนี้ที่เวียดนามรับรองเขาไม่มีทางกลับบ้านได้หรอก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับทีนี้จะเป็นความคิดเห็นของชาวมาเลเซียนะครับชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า บังคับให้เขาถูกแบนไปตลอดชีวิตเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวเวียดนามเขาบอกว่า นี่เป็นการตีศอกแบบมวยไทยที่ดีจริงๆใช้สะโพกเป็นจุดหมุน และจังหวะการเข้าตีเขาก็ดีผมให้เก้าเต็มสิบ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามเขาบอกไว้ว่า ฉันไม่คิดเลยว่าคนไทยจะเล่นฟุตบอลแบบนี้ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่า นี่คือไทยลีกสามเป็นลีกกึ่งอาชีพ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งเป็นความคิดเห็นจากชาวอินโดนีเซียนะครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาบอกว่า ลีกของไทยก็มีดีแค่เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นจากชาวสปป.ลาวนะครับเขาบอกว่า ถ้าคุณไปเป็นนักมวยคุณจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้เป็นชาวลาวนะครับเขาบอกว่า เหตุการณ์แบบนี้มากที่สุดก็แค่ผลักอก ควรจะแบนเขาเป็นเวลาหนึ่งปี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวลาวอีกเช่นกันนะครับเขาบอกว่า นี่เป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจเขาไม่เหมาะกับการเป็นนักกีฬาเขาควรจะไปต่อยมวยแทนมากกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวลาวท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า แบนเขาไปตลอดชีวิตเลยไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวลาวท่านต่อไปครับชาวลาวท่านนี้ได้มาเขียนคำคมสั้นๆไว้นะครับว่า ภาษาบอกชาติมารยาทบอกครอบครัว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า นี่คือจุดจบของอาชีพของเขา มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวลาวท่านต่อไปท่านนี้ก็บอกว่า ประเทศไทยทำแบบนี้อีกแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ดูสิ่งนี้ไว้เป็นตัวอย่างนักกีฬาอาชีพควรมีน้ำใจเป็นนักกีฬาทำแบบนี้อนาคตพังแน่ เราจะมาปิดท้ายความคิดเห็นของชาวลาวอีกสามท่านนะครับโดยชาวลาวท่านแรกเขาบอกว่า เวทีมวยไทยเจ็ดสีรอเขาอยู่ ท่านต่อไปแสดงความคิดเห็นไว้ว่าเขาควรไปแม็กซ์มวยไทยเลย เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวลาวท่านนี้นะครับเขาบอกว่า ทำแบบนี้ติดคุกได้เลยนะ ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนต่อกรณีดังกล่าวนะครับ ซึ่งอาการล่าสุดของสุภสรรเรื่องสุภานิมิตนะครับ ซึ่งหลังจากได้เข้าพบแพทย์นะครับพบว่าบริเวณริมฝีปากด้านบนมีแผลฉกรรจ์หลังจากนั้นแพทย์จึงได้ทำการเย็บปิดปากแผลนะครับโดยใช้เข็มจำนวน ยี่สิบสี่ เข็ม ซึ่งทางสโมสรนอร์ทแบงคอกนะครับจะให้การดูแลและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของนักฟุตบอลต่อไป ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ